พี่กันนะ
เพราะพี่ทิ้งของแจน
ไม่ทิ้ง ไม่เอาทำไม
คนน่ารักเท่านั้นถึงจะได้กระเป๋า อยากเป็นบทนี้บทเรียกน้ำตาไม่ได้ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะรายการ Ceegadget กับแจนในวันนี้ค่ะเรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะรายการชื่อว่า Ceegadget เป็นใครที่ไหนไม่ได้ไปพบกันเลย ไหนอะ ไหนอะเอาไงดีแขกรับเชิญยังไม่มา คัด
1 hour later.
เอาเป็นว่าไหนๆแขกรับเชิญก็ยังไม่มานะคะเราก็ฟังแจนรีวิวไปก่อนแล้วกันนะแจนได้ของมาใหม่ค่ะนี่คือกระเป๋าจะบอกว่ามารีวิวกระเป๋าธรรมดาก็ไม่ได้เพราะว่ากระเป๋ามันเท่มากดูนะ เปลี่ยนไวๆหน่อยดีมุกมันไม่ได้เข้าใจเปล่า และแขกรับเชิญก็มาสักทีค่ะ จริงๆที่ต้องรอไม่ใช่เลยนะคะของอีกใบหนึ่งอยู่ที่เขาค่ะ
พร้อมค่ะ
ไม่พร้อมอยากรอก่อน ถอนหายใจทำไม ใส่ไว้แหละแจน
ทำไมต้องมาแจนใส่เราด้วยล่ะ แจนแดงด้วยเห็นไหมแจนโมโหเห็นไหมเกตอันนี้ขึ้น
ซี
Ceemeagain เดี๋ยวนี้
เกตไม่ได้ <laughs> แจนจัติการ
เกต
อย่า
เอามือถือมา
เกตพี่จะเอาชื่อพี่ เถียงอยู่ได้ก็บอกว่าชื่อแจนก็ชื่อแจนดี
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยชื่อพี่
ชื่อแจน
C C O C E E me again C E E me again yeah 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 yeah
ฮะ พี่รู้ไหมว่ากระเป๋าใบนี้มาจากแบรนด์อะไร
Divoom ในรุ่นของพี่นั้นเป็นรุ่นพิเศษซึ่งเป็นแบบ cross body เบามาก
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดถึงกระเป๋าอะเราต้องเกริ่นให้เขาฟังนิดนึงว่าแบรนด์ Divoom อะมันเคยทำตัวลำโพงมาก่อนแล้วเป็นลำโพงที่แบบตัวเล็กแต่เสียงดีซึ่งหน้าจอของเขาอะก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็คือตัวเป็นตัว
ค่ะ
pixel แล้วก็สามารถใส่ข้อความไปได้
ก็อย่างที่บอกละค่ะว่าซีเป็นแฟนของ Divoom เขามานานมากเลยนะคะแล้วซีส่องกระเป๋าตัวนี้นะคะผ่านแพลตฟอร์มที่ต่างประเทศเมื่อไหร่จะนำเข้ามา
รู้เลย สองแพลตฟอร์มแอบสั่งมาก่อนหรือเปล่า
ไม่ได้แอบรอได้แหละรอได้แหละบอกค่ะว่าตัวที่ซีเล็งก็คือรุ่นนี้ค่ะเพราะว่ารุ่นนี้ซีรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่ไปมันดูเหมาะกับคนที่แบบขี่จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์เท่ๆแล้วก็แบบอู้โฆษณาอยู่ข้างหลังได้ด้วยซีคิดว่าผู้หญิงน่ารักน่ารักก็แค่นี้ก็พอแล้วดูมีความโชว์ความเป็นตัวเต็มเพราะเราเป็นคนมีไฟ มีใจ รุ่นของพี่นี้มีชื่อว่า Divoom Pixoo Slingbag Pixoo
ของฉันก็ Pixoo Backpack
ก็ไม่เป็น backpack ของพี่เป็น Sling Bag 1,590 บาท ซึ่งข้อความตรงนี้ก็คือหน้าปัดหน้าจอนี่แหละที่เราสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ แต่จะเห็นว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ตัวจอมันนะคะ
พี่เดี๋ยวก่อนก่อนที่พี่จะพูดอะไรทั้งหมดแจนคิดว่ากระเป๋าใบนี้ไม่น่าจะใส่ของพี่พอนะคะ
อะไร อย่ามาทำเป็นเล่น แหม
ทำไม
กระเป๋าพี่เนี่ยนะคะ ต้องใส่พออยู่แล้ว มันมีช่องมาเนี่ยเยอะมากตั้งแต่ช่องข้างหน้า นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมใหญ่มากนะคะ
ไหนดูขอช่วงกลางๆหน่อย
เอาไว้ใส่ power bank ซึ่งมันก็จะเป็นตัวป้อนไฟกับหน้าปัดตรงนี้ต้องเสียบ power bank เอาไว้นะคะ ถ้าอยากไฟกระพริบเนี่ยช่องที่2มันใหญ่มากเห็นปะใส่ขวดน้ำไซส์กลางไซส์เล็กเนี่ยไปได้หมดเลย
ขอดูหน่อยพกอะไรมาบ้างเนี่ย
ยังไม่มีก็ลองใส่ขวดน้ำให้ดูเฉยๆซิปก็ดีมากเลยนะเนี่ยอันนี้ชอบ ดูนะคะซิปมันแบบรูดง่ายรูดง่ายรูดง่าย
แล้วขอดูหน่อยได้ไหมว่าข้างในมีซิปย่อยเปล่า
เอาหมายถึงซิปกลางเหรอ ข้างในมันจะเป็น functional ไง
ใช่มีอีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะเสียบโทรศัพท์มือถือ ตรงนี้ ตรงนี้ สมมติฉันมี2เครื่องหรือบัตรอะไรอย่างงี้ก็ได้ แล้วก็มีซิปในที่เป็นตะข่ายตะข่ายกันหาของไม่เจอนะคะ พี่ชอบมอกแล้วก็มีช่องเล็กๆที่เอาไว้ใส่โทรศัพท์มือถือ นี่นี่นี่มันสามารถหิ้วข้างหลังแบบนี้ได้นะคะ
แล้วต้องหิ้วยังไงอะคะ
หิ้วข้างหลังแบบนี้เหรอคะ ก็มาทำแบบนี้ค่ะ ก็แบบเฮ้ยแก
นี่มันแกล้งกันนี่นา
เปล่าไม่โชว์ให้ดู
พี่ซีแย่งแจนพูดอะสคริปต์แจนคือ power bank อะ จริงๆจะดูไปก็จุเหมือนกันนะพี่แล้วมันมีกี่สีอะคะพี่
กินจุอ๋อหรือว่ากระเป๋าจุ
กินจุเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
กระเป๋าจุใช่ไหมขอบคุณมากจุค่ะคิดว่าใส่ iPad mini เล็กๆได้สบายแต่มันมีอยู่แค่สีเดียวค่ะแจนมันมีแค่สีดำสีเดียวแต่พี่คิดว่าสีดำแหละเหมาะแล้วไม่งั้นเดี๋ยวตัวหนังสือมันจะเห็นไม่ชัด
เราคือจริงๆมันแบบว่ากันน้ำกันฝุ่นอะ
กันน้ำกันฝุ่นกันละอองด้วยเพราะเป็น
รู้ทันอีกแล้วอะ
IP 28
23จ้า
ฉลาดมากตั้งใจพูดให้ผิดจะได้รู้ว่าทำการบ้านมาหรือเปล่า
หนักไหมคะอันนี้
ประมาณครึ่งกิโลอะลองถือดูก็ได้ ดูแล้วไม่ค่อยน่าให้เลยเดี๋ยวไม่ได้คืนเอานี้มาก่อนไปตรงกัน เฮ้ยเหมาะกับแจนมากเลยอะ ก่อนจะไปดูเป้แจนเนี่ยมาดูวิธีทำงานในแอปก่อนไหมก่อนอื่นต้องโหลดแอป Divoom มาก่อนซึ่งเราจะล็อกอินกับ Account Facebook ก็ได้ค่ะจะได้เร็วเสร็จแล้วก็เชื่อมต่อกระเป๋าผ่าน Wi-Fi หรือ Bluetooth ค่ะเชื่อมเสร็จเราก็สามารถเลือกรูปต่างๆขึ้นมาโชว์บนกระเป๋าได้เลยง่ายมากโหลดฟรีด้วยอะ
หรือถ้าพี่อยากใส่ข้อความสร้างรูปภาพที่เป็น pixel ของตัวเองก็ทำได้นะ จะอยู่ในโหมด Text Editor ค่ะ ใส่ข้อความหรือเบอร์โทรลงไปก็ทำได้หมดเลย เลือกสีไล่เฉดต่างๆ ได้ตามใจชอบเลยค่ะ พี่จะใส่เบอร์ปะ
บ้าบอใครเขาจะใส่เบอร์ใส่ LINE ID ไปเลยดีกว่าเบอร์โทรไม่ต้องเบอร์ห้องดีกว่า โหมดต่อไปคือโหมดดีไซน์สามารถวาดรูปเองได้ด้วยมือหรือจะถ่ายรูปวิดีโอ insert เข้าไปก็ง่ายๆเลยแล้วแอปก็จะแปลง pixel ให้ทันทีแต่ต้องบอกว่าถ้า insert เป็นรูปเราเข้าไป pixel มันก็ไม่ได้หน้าเหมือนเราเท่าไหร่แล้วค่ะจะเป็นรูปแบบ pixel pixel หน่อยอะ
อีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือแอนิเมชันที่ตรงนี้เราสามารถวาดรูปให้ขยับเองได้ด้วยนะ แต่ต้องวาดแบบ frame by frame เลย โดยสามารถปรับไซส์ของ pixel ให้มีขนาดเล็กหรือใหญ่ก็ได้ตามที่ต้องการ
ส่วนอันของแจนอย่างแท้จริงค่ะคุณผู้ชมกระเป๋าหนักมาก
อยากจะบอกว่ากระเป๋าของแจนแพงกว่าพี่ตั้งเป็นพันกว่าบาทเลยนะของแจนอยู่ที่ 3,790 แต่ว่ามันจุมาก
ไม่เกี่ยวกับความแพงอาจารย์มันเกี่ยวกับการใช้งานนะเนาะคือถ้าจำเป็นจะต้องใช้ก็ใบใหญ่ไปเลยก็แล้วค่ะ
เดี๋ยว
อะไร
อย่าเปิดของแจนได้ไหม
เปิดค่ะทุกคนคะกระเป๋าแจนทุกวันเนี่ยเหมือนก็จะไปค่ายช้างค่ะคุณมีพริงเกิลค่ะเดี๋ยวนับทีละชิ้นเลยค่ะทุกคน
เขินอ่ะ
กล้องแคบตรงนี้ดูค่ะว่ากระเป๋าคนแบบนี้ต้องจุนะคะนี่นะคะ
อ่ะอย่าทำของ
กระเป๋าอ้าได้อ้าได้อ้าดี
โอเค แจนมี กระติกน้ำค่ะ
หนักสุดๆ
นี่ไม่ใช่ของแจนเลย Pringles ก็มาเอาไป
ขนมอะไร Butterfly ของพี่
อันนี้ พี่เป็นคนเอามาใส่เลยเนี่ยไม่ใช่ของแจนเลย
นี่คุกกี้กี่กระป๋องวะเนี่ยสมุดอีก
สมุดแจนน่ารัก
ยังอีกยังอีกยังมีนี่กลัวไม่ปวดหลังเหรอฮะ
นี่โน้ตบุ๊ก
นี่คือ MacBook แบบ Pro ตัวใหญ่สุด
ใช่ครับ15 นิ้วเลยคือเหมาะกับแจนมากๆเพราะว่าแจนเป็นคนชอบแบกของเยอะๆนะคะคือทุกวันน่ะเวลาแจนออกไปข้างนอกใช่ป่ะก็จะมีคนแบบแจนมีนี่ป่ะมีนี่ป่ะพี่มีตรงนี้มาเอ๊ะนี่มีไหมคือแจนก็ต้องเป็นคนที่แบบพกทุกอย่างคือไม่ว่าจะเป็นกระดาษซับมันเข็มกลัดไมโครโฟนกล้อง
ลิปลิปลิป
แป้งลิปสติกแล้วคือเป็นคนไม่แต่งหน้าไงค่ะต้องพกให้ทุกอย่างเลย
ลิปด้วยลิป ค่ะ
พกให้พี่นั่นแหละพี่มันทำแบบนี้ไม่ได้เรากำลังรีวิวอยู่ โอเค แล้วคือในกระเป๋าของแจนก็สามารถใส่ MacBook ได้เนี่ยขนาดไซส์ถึง15เลยค่ะ15 นิ้วเนาะก็ใหญ่มากข้างในตรงนี้นะคะมีช่องเล็กๆอีกที่เราจะสามารถเก็บของเล็กๆน้อยๆได้หมดเลยแต่ว่าต้องเสียสละช่องนึงเอาไว้ให้ใส่ power bank เพราะว่าตัวด้านหน้านี้จะต้องเอา power bank เนี่ยเสียบอยู่ตลอดเวลาไฟแบบจะได้ทำงาน
แล้วมันทำได้ทั้งวันเลยไหม
ทำได้ทั้งวันนะก็เท่าที่ใช้อยู่ก็ใช้ได้ทั้งวันแต่กระเป๋าใบนี้มันจะพิเศษกว่าของพี่นิดนึงเพราะว่ามันเหมาะกับคนที่แบบขี่มอเตอร์ไซค์หรือขี่สกูตเตอร์เพราะมันสามารถเป็นเป้ที่แบบบอกทิศทางคนข้างหลังได้ค่ะสมมติพี่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยก็สามารถส่งสัญลักษณ์บอกเข้าไป
ฮะเจ๋งอ่ะแต่ที่เด็ดเนี่ยอยากรู้ว่าไฟที่มันเยอะขนาดนี้ใช้แบตเตอรี่กี่มิลลิแอมเหรอ power bank อะ
เพราะแบงค์ที่ใช้อยู่
ถึง 10,000ไหม
ไม่ถึงอันนี้นิดเดียวเอง
5,000 มิลลิแอม
แจนใช้อยู่แค่ 2,500
เห็นชัดๆว่า 20,000 มิลลิแอมมีหน้าล่ะอยู่ได้ทั้งวันไม่มี 2,500 มิลลิแอมสมัยนี้เขาไม่มีใครพก power bank 2,500 มิลลิแอมค่ะคุณ อุ้ยพี่ว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็อาจจะสงสัยนะว่าสิ่งที่เรากำลังรีวิวอยู่เนี่ยมันทนทานขนาดไหน
คือจริงๆมันก็ง่ายๆเลยพี่เพราะว่ามันเป็นระบบมีไฟใช่ป่ะพี่ก็ไม่ควรเอาไปแบบซัก
อ๋อก็ไม่มีใครกล้าซักอยู่แล้วหรือมีต้องเตือนไปก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องเตือนไว้ก่อนเพราะ
ห้ามซักในเครื่องซักผ้า
แต่คือถ้าฝนตกแบบเล็กๆน้อยๆมันไม่เป็นไรเพราะมันมี IP กันน้ำอยู่แล้ว IP 23
แล้วในกรณีที่มีของมีคมเข้ามาเฉียดใกล้ๆ
ห้ามเดี๋ยวเป็นรอยเมื่อกี้มันเป็นรูปหัวใจอย่าทำใจจนมันลอยนะ
ใจลอย โอเคค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าเราจะประจานตัวเองด้วยสิ่งนี้นะคะ น่ารักที่สุดเป็นสื่อที่อยู่ติดตัวเราไปทุกที่ทุกเวลา รักใครประกาศออกไป ถ้าคุณไม่กล้าคุณก็เขียนไว้แล้วก็ไปยืนอยู่ที่หน้าคณะ
นี่มันสมัยก่อนนะพี่ เดี๋ยวนี้เขาบอกรักผ่านไลน์แล้วเนาะ
สมัยก่อนไม่มีอ่ะ
สมัยพี่อาจจะส่งกระดาษแล้วโยนโอ้อย่างนี้เปล่า
ทำไมรู้อ่ะเอาละค่ะซีว่ากระเป๋าตัวนี้นะมันเป็นกระเป๋าที่น่ารักน่ารักนะคะ มันแฝงด้วยคอนเซ็ปต์ที่น่าเอ็นดูหลายอย่างนะคะบางคนอาจจะแบบว่าเห็นแรกๆแล้วคงรู้สึกว่าวาย geek อะทำไมต้องมีจอมีไฟอะไรมาอยู่ที่กระเป๋าด้วยอายชะมัดคือก็อย่าไปคิดสิคะว่าเราเขียนชื่อตัวเอง
คือจริงๆแจนชอบมากนะคะเป้ใบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นขนาดที่ใส่ของได้จุพอดี แล้วหน้าจอมันค่อนข้างใหญ่เวลาเราอยากจะแบบใส่ภาพหรือว่าแบบเล่นเกมผ่านหน้าจอเนี้ยมันก็ทำได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่แล้วพี่คิดว่านะพี่จะไปซื้อมาสัก10ใบเสร็จแล้วพี่ก็จะให้น้องๆในออฟฟิศใส่แล้วก็ไปเป็นแฟลชม็อบค่ะ แบบรับงานแบบว่าแอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะรู้แล้วค่ะ ต่อไปแจนจะเขียนว่า at c for work ไปไหนก็สะพายกระเป๋าไปเรื่อยๆดีไหมคะ
อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่
พี่รู้แล้วค่ะงั้นวันหลังพี่ติดต่อแบบเบอร์โทรศัพท์แจนไปเลยแล้วก็บอกเขาว่านี่นะคะติดต่อที่เบอร์นี้
ติดต่อทำอะไร
ว่างเหงาโทรหาเราเบอร์นี้
อย่านะ
เอาละค่ะก็เป็นแบบว่าอุปกรณ์น่ารักน่ารักนะคะ
พี่ซีชอบไหมคะ
ซีชอบตัวนี้แต่ว่าพอได้เขียนอะไรจริงๆอ่ะรู้สึกว่าตัวเนี้ยน่ารักกว่ารู้สึกว่ามันน่ารักกว่า
แต่จริงๆอันเนี้ยมันเหมาะกับแบบวัยรุ่นปัจจุบันที่เขาชอบสะพายกระเป๋าข้างเงี้ยเหมือนแบบเวลาเราไปเล่นสเก็ตบอร์ดหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันก็ค่อนข้างแบบสะดวกสบายในการใช้เราไม่ต้องมานั่ง carry แบบข้างหลังเนี่ยหรือว่าแบบจะอยากวางก็ต้องไปวางตรงให้มันรกเงี้ยอันนี้ก็คืออยู่ที่ตัวเล็กๆ
ใช่พกพาได้แล้วก็ดูแล้วมันก็ซีลนะคะกันน้ำกันฝนกันฝุ่นอะไรได้ประมาณนึงเลย
กระทัดรัดด้วย แถมช่องมันก็ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ
ซิปก็ค่อนข้างคุณภาพค่ะต้องบอกว่าเป็นกระเป๋าที่ผลิตมาคุณภาพดีจริงๆค่ะแล้วก็
ใช่ แต่จริงๆอีกอย่างหนึ่งที่แจนอยากบอกทุกคนนะคือกระเป๋าเนี้ยมันเป็นแบบกระเป๋าที่ได้รับมาตรฐานแบบที่เราใช้กันจริงๆเพราะว่าด้านหลังอย่างเงี้ยมันก็จะมีซิปเหมือนเรียกว่าซิปลับอะกระเป๋าทั่วไปจะมีที่เราจะสามารถ
อ๋อก็ลวงได้ไงไม่ต้องถอดเป้ออกมาอย่างนี้แล้วก็ทำ
ใช่หยิบของ ใช่ ใช่แล้วก็จะสามารถหยิบของได้อะไรที่แบบสำคัญสำคัญมันอยู่หลังเราคนก็จะล้วงไม่ได้ด้วย
เอาเป็นว่าในคลิปนี้ค่ะซีกับแจนก็ได้แนะนำนะคะตัว Divoom Pixoo ใน2รุ่นนี้แล้วก็มีการวางขายแล้วใครที่อยากได้นะคะเข้ามาสั่งได้เลยผ่านทางไลน์ของ @wowgadget บอกได้เลยว่าเป็นไอเทมสุดฮอตเพิ่งเข้ามาในล็อตที่2เราก็เพิ่งจะได้นี่ล็อต2อะไรจ้ะ
ใช่คือจริงๆจะรอคอยกระเป๋าเป้ตัวเนี้ยกับกระเป๋าsling bag ตัวนี้มานานมากแล้วค่ะเพราะว่ามันดูเก๋มากเลยเวลาแบบเราสะพายไปไหนอ่ะมันก็มันเหมือนแบบเป็นจุดให้คนมองอ่ะเวลาไปไหนคือคนเขาจะเห็นว่าเฮ้ยมันกระพริบได้ด้วยสามารถเปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆได้อะไรอย่างเงี้ยก็
เตะตาดีค่ะ
ดูเท่ดีถ้าใครสนใจนะคะก็ add ไลน์ได้เลย @wowgadget ค่ะก็ราคาของพี่ซีอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้ของซี 2,590
ส่วนของแจนอยู่ที่ 790 บาทค่ะ ก็คือแพงกว่าของพี่ซี
โอเค
1,200
ใช่แต่ว่าไฟมันเยอะกว่าไงของพี่มีไฟสี่เหลี่ยมอยู่แค่นี้
แต่ข้อที่เราต้องแบบจำไว้นิดนึงก็คือกระเป๋า2ใบนี้มันไม่ได้มีแบตเตอรี่ในตัว แต่ว่าทุกครั้งที่เราอยากจะใช้ให้มันเป็นจอ เราจำเป็นจะต้องมี power bank พก power bank ไว้ในกระเป๋าตลอดเวลาค่ะ
ใช่แล้วค่ะเอาเป็นว่าตัวนี้
แจนว่าดี พี่ซีว่าไงคะ
พี่ว่าดีถ้าพี่ได้สองใบ
ไม่ได้ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์ @wowgadget ค่ะ ก็ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ
พี่เปลี่ยนใจแล้วไหมพี่เอาใบนี้แล้วไหม
พี่ไม่ได้สักใบเลยค่ะ
อ้าว
เพราะว่ามันเป็นของแจน
ทำไม
คนน่ารักเท่านั้นถึงจะได้กระเป๋า
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พี่จะเอา
ของแจน
ไม่เอา
ฉันไม่รักพี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วย
จังเลย ทำไมอ่ะ
เพราะพี่ทิ้ง
ไม่ทิ้
พี่ทิ้ง
ง
พี่ ไม่น่ารักเลย2วันแล้ว
ดีกันนะ
ไม่
ดีกันนะ
ไม่
ดีกัน
ไม่
เดี๋ยว
ไม่
เฮ้ยมีไฟฟ้าสถิตด้วย
พี่ตีวันนี้พี่ตีมาสาย ตอนนี้เวลาทุ่มครึ่งพี่ตีจะนั่งอยู่จนถึง3 ทุ่มครึ่ง
ทุกคนคะนี่คืออะไรคะ เนี่ยค่ะขาที่กำลังกายอยู่เนี่ย
ก็ไม่ให้พี่ซีลุกไง
เอาขามากายไปไม่ให้กลับบ้านเนี่ย
ไม่รู้แหละ3 ทุ่มพี่ค่อยลุกจากตรงนี้ตอน3 ทุ่ม